สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ มันน่าน้อยใจจริงๆนะครับสำหรับคุณสาวๆบางคน เกิดมาไม่ฉลาดอย่างใครเขา สอบทีไรก็ครองอันดับท้ายๆของห้องมาโดยตลอด มีหนำซ้ำยังริอาจไปตกหลุมรัก หนุ่มฉลาดมาดดี ดีกรีตัวท็อปของชั้นอีกต่างหาก แล้วคุณจะเอาอะไรไปสู้คนอื่นเขากันล่ะครับ หากคุณสาวๆกำลังเกาหัวยิกๆคิดไม่ตกอยู่กับปัญหานี้อยู่แล้วก็ อย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจกันไปครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 6 ลุคสาวบ้านๆทำยังไงถึงจะมัดใจหนุ่มฮอต เอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน แอบเอาความในใจของหนุ่มจีเนียสทั้งหลายมาฝากกัน ว่าผู้หญิงแบบไหนกันนะ ที่พวกเขาจะแพ้ทางแบบสุดๆ ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 สดใสร่าเริงตลก สวยมักนกตลกมักได้ครับ เพราะวันๆหนุ่มๆที่ใฝ่เรียน เขาต้องจมอยู่กับวิชาการมามากพอแล้ว สิ่งที่เขาต้องการก็คือ ผู้หญิงสักคนที่มาทำให้โลกของเขาสดใสขึ้นยังไงล่ะครับ หากคุณทำให้เขาหัวเราะได้บ่อยๆ ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะประทับใจในตัวคุณครับ ข้อที่ 2 โชว์กิจกรรมนอกห้องให้เต็มที่ ไม่ต้องไปแข่งฉลาดกับเขาหรอกครับ หากไม่ชอบเรียนก็แสดงความสามารถด้านอื่นให้เขาเห็นครับ รู้ไหมว่าเด็กเรียนน่ะแพ้ทางเด็กกิจกรรมมานักต่อนักแล้วล่ะครับ อย่างเช่น คุณชอบร้องเพลง ชอบเต้น ชอบเล่นละคร ก็เอาให้สุดทาง เพราะนั่นคือความสามารถที่พวกเขาไม่มี เขาจะรู้สึกชื่นชมคุณ ไม่ต่างจากที่คุณชื่นชมเขาเลยล่ะครับ ข้อที่ 3 ขยันขันแข็งใฝ่เรียนรู้ ไม่ต้องฉลาดก็ได้ครับ แค่เป็นคนขยันก็พอ หากไม่ขยันก็แกล้งขยันไปก่อนแล้วกัน เพราะข้อนี้สำคัญมากๆครับ หนุ่มสายวิชาการ เขาไม่ชอบคนขี้เกียจนะครับ เขาจะมองว่าคุณไม่เอาไหน พึ่งพาไม่ได้ ไอ้ความขยันอุตสาหะนี่แหละ ที่จะได้ใจพวกเขาไปเต็มๆ ถึงเวลานี้แล้วก็งัดลูกไม้ ช่วยติวให้เราหน่อยสิ ออกมาได้เลยครับ แสดงความใฝ่รู้ใฝ่เรียนกันสักหน่อยก็จะดีนะครับ ข้อที่ 4 เอาใจเก่ง เวลาที่ประจวบเหมาะก็คือช่วงสอบหรือช่วงปั่นงานตอน final ครับ สายขี้เกียจอย่างเราหากรอลอกการบ้านเพื่อนสบายๆ ก็เอาเวลาว่างไปทำขนมนมเนยมาให้กำลังใจเขาเวลาอ่านหนังสือดูครับ รู้ว่าเขาชอบอะไร ก็ไปควานหามาให้เขา รับรองว่าหนุ่ม genius ร้อยทั้งร้อยก็แพ้คนขี้เอาใจกันทั้งนั้นแหละครับ ข้อที่ 5 เปิ่นโกะเซอร์ซ่าซุ่มซ่าม ให้เป็นตัวของตัวเองนี่แหละครับดี และเชื่อว่าพวกคุณเป็นแบบนี้กันอยู่แล้ว เพราะปกติผู้หญิงเรียนไม่เก่ง สมองช้า จะมี skill ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อติดตัวกันมาแต่กำเนิดทุกคน หารู้ไหมว่ามันคือเสน่ห์ที่ทำให้คุณผู้ชายเรียนเก่ง เขาหลงรักครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปฝืน ปล่อยความเด๋อดาไปให้เต็มที่เลยครับ มันน่าเอ็นดูนะ จะบอกให้ ข้อที่ 6 มีจิตใจอ่อนโยน เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เคยได้ยินกันไหมครับ ผู้ชายที่เขาเย็นชา ด้านความรักมากๆเนี่ย ก็มักจะอ่อนไหวให้กับผู้หญิงที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อ กรุณาดั่งแม่ชีครับ ให้เขาเห็นมุมที่คุณเล่นกับเด็ก พาคนแก่ข้ามถนน พาหมาไปหาหมอบ้าง อะไรบ้าง คนเก่งอ่ะ แพ้คนดีครับ บอกเลย คุณจะสวยในสายตาของเขามากๆ ระวังเขาจะชอบคุณเข้า โดยไม่รู้ตัวนะครับ จะบอกให้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 6 ลุคสาวบ้านๆ ทำยังไงถึงจะมัดใจหนุ่มฮอตจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ได้รู้อย่างนี้แล้ว พอจะมีกำลังใจขึ้นกันมาบ้างไหมครับ เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ต้องเร่งเรียนเก่ง ในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณให้เสียเวลา เพราะหนุ่มๆพวกนี้เขาไม่ได้ต้องการคนที่เหมือนกับเขาครับ เขาต้องการคนที่มาเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดมากกว่า ยังไงยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณสาวๆสมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ